ตอนมี
บรรยากาศพอเห็นครั้งนี้รู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นยอมรับว่าตื่นเต้นอ่ะ30 กว่าปี ไอ้ที่ผมเล่าฮาๆที่เดินเอาของซ่อนแล้วเดินจับแขนรุ่นพี่อย่าทิ้งผมนะเนี่ยซอยเนี่ยซอยเนี่ย
ไม่มีกำแพง
นึกถึงหนังซีคิงภาคแรกอ่ะไอ้ที่เดินกันออกมาแล้วปะทะกันในซอยนี้แหละนั่นคือในหนังแต่ความเป็นจริงคือซอยนี้แหละ นี่แหละซอยนี้ซอยก่อนจะเข้าเจ็ดสีนะไอ้100 เมตรข้างหน้าคือเข้าเจ็ดสี
ตอนนั้นเดินเมื่อตอนอายุ10 กว่ามาเดินตอนนี้อายุ6
50 50
วันนั้นเขา20 30เรากี่คนนะตอนนั้น
มีอยู่5-6 คน
5-6 คน
มีผู้คนมากมายพากันลุมล้อมเธอ และฉันก็คงเช่นกันขอแค่เพียงได้เจอ มีหัวใจหนึ่งดวงที่จะมอบให้เธอ และหวังว่าคงสักวันมันจะเป็นของเธอ ว้าว เธอเธอเธอไม่มีใครเหมือนเธอเธอเธอ
อ่ะถึงถนนดินแดงแล้ว
กำลังจะเลี้ยวเข้าพหล
วิภาแล้ว
ชิดซ้ายเว้ย
แม่งเลย
ซ้ายเลยนะส่วนใหญ่อินมาทางนี้ไหม
ไม่
ไม่มา
อินเดียวเข้าทางหน้า
ทำไมอ่ะ
ทางเข้าทางหน้าสวน
ทางนี้ สาย39ผ่านไหม
ไม่ผ่าน
ผ่านทางนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่
ผ่านด้านหน้าเราก็เลยจะมาทางสาย39
ใช่ใช่
วันนี้39พาทัวร์
ทางนี้โรงเรียนไหนมาบ้างส่วนใหญ่ผมที่ถ่ายมานะก็ส่วนใหญ่บูเข้ามาทางนี้กันนะ
ไม่ เหรอผม
ที่ขามโกลกกันนะ
อันนี้
ขับไปเรื่อยดิ
ไปเลย
มันจะอยู่ตรงข้ามไม่ดีหรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้ไม่ได้มานาน
ค่อยๆคิดไม่รีบ
ไปเรื่อยๆไปก่อนก็ได้
แหมแค่30 ปีเอง
สมองตอนนี้เสื่อมหมดแล้วดมกาวมาก
อันนี้นี่ทบแล้ว
ทบเลยทบไปหน่อย
อ่ะถึงไหนแล้ว
เลยไปกัน การบินอยู่ไหนวะ
กู
สังเกตการบินไว้ น่าจะตรงสะพานลอยอ่ะเลี้ยวซ้าย
ขึ้นนี่เลยไหมที่สีฟ้านี่ไหม
ไม่ ต้องขึ้นสีฟ้า
ไม่โทเวอันนั้นก็ถึงดอนเมืองอ่ะ
ไม่ใช่ขึ้นไอ้สะพานกับรถที่มอไซค์
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
อ๋ออย่างไอ้ที่สมุทรสาครที่แม่งขึ้นไปไง
ไม่
ถ้าอะไรอยากขึ้นก็ได้นะ
ถ้ากับรถมอเตอร์ไซค์ไอสัตว์ไม่เอาแคมรี่ขึ้นเลย
มันจำไม่ได้มันจะอยู่ตรง
ค่อยๆคิด
เอาแล้วไอ้เที่ยงเงาะไอ้สัตว์นี่ออก
แต่ยังไม่ถึงไปก่อน ไปอีก
หยาบเกิน
เฉียดเดียวไอ้สัตว์
ตอนนี้สุยสอนยังไปอีกไปอีก
ไงต่อ
ไปเรื่อยๆตรงไป
แมนยู
เนี่ย
เนี่ยสะพานลอยเนี่ยเขาเนี่ยเข้ามอเตอร์ไซค์ตรงมอเตอร์ไซค์ตาม
อ อก
เนี่ย
มอเตอร์ไซค์ไป
เส้นขนส่ง
ตามมอเตอร์ไซค์ไป
โผ
ขนส่ง
ถูกโผล่ตรงข้ามสวนจตุจักร
ตามมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยเลยเนี่ย
นี่แหละ
มอเตอร์ไซค์เลี้ยวปล่อยมันไปเราตรงไป
ถูก
นี่แหละ
อ๋อถ้าเลยจากนั้นแล้ว
แต่ทางนี้เราอินไม่ค่อยได้มาใช่ไหม
ไม่มาไม่เคยครับไม่เคยออก อย่าออกทีคือตำรวจไม่ให้ออกไม่ให้ออกข้างหน้าให้ออกมาข้างหลัง
เคยเดินมาก็เคยเดินมาเหมือนกัน
ใครเคยเดินออกมา
อินอ่ะเคยเดินออกทางนี้เหมือนกัน
เดินเคยเดินออกมาเพราะว่าตำรวจไม่ให้ออกข้างหน้าให้ตำรวจไล่ออกมาทางนี้
นี่แหละเนี่ยแยกที่ตัดอะถนนที่มันจะมีตัดกลางก่อนเนี่ย อันนี้อะไรเลี้ยวซ้ายหรือขวา
ไม่รู้ดิจำไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
ไม่เหี้ย ซ้ายไปไหนวะ
ขวาพหลขวาซ้ายอินทมระป้ายมันเขียนบอกว่าขวา
ซ้ายอินธรรมระ
ขวาพหล
เออขวาต้องขวาเลย
ต้องขวาตรงไปตรงไปตรงไป
ตึกมันจะอยู่
เนี่ย
ใช่เหรอ นี่เจ็ดสีเหรอ
เนี่ยเจ็ดสีแล้วนี่ทางเข้าเลย
เหรอ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
กูไม่รู้เลยมันเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนไปหมดแล้วแต่กูลองก่อนใช่หรือเปล่าเนี่ยเจ็ดสีนะ
ใช่
ข้างในอ่ะ
เออเว้ย30 ปี
โอ้ยมันเปลี่ยนอย่างนี้เหรอวะ
โอ้โห ซอยเนี้ยมันแค่เหมือนเดิมแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่เหมือนเดิมเลย
ด้านหน้า
ด้านหน้าเพราะกูจะลงเข้า ช่องนู้นมาเดินตรงนี้
โอเค
กูกำลังนึกว่าซ่อนมีด
บรรยากาศพอเห็นครั้งนี้รู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นยอมรับว่าตื่นเต้นอ่ะ30 กว่าปี ไอ้ที่ผมเล่าฮาๆที่เดินเอาของซ่อนแล้วเดินจับแขนรุ่นพี่อย่าทิ้งผมนะเนี่ยซอยเนี่ยซอยเนี่ยนี่แหละที่ว่าชักแถวมา4 สถาบัน6 สถาบัน
แรกตอนนั้นน่ะ นักในซอยเนี่ยนัก
เต็มไปด้วยอาชีวะ
เรียงไปเลย
แห่กัน
ศูนย์รวมนักเรียนในยุค
มาดูคอนเสิร์ต ในยุค 90 วันนั้น
ฝั่งนี้จะเป็นที่ฝากแล้วฝากหัวเข็มขัดหัวละ10 บาท
เนอะ
ใช่
อยู่ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามหัวเข็มขัดทุกหัว
ส่วนมีด
ต้องมาฝากไว้ที่นี่
ฮะ
ต้องให้ใส่เรา
ทางนี้ก็คือส้นพหลอ่ะ โพสไปก่อนใช่แหละนี่คือพหล ทางผม80มานี่ก็ จะลงมาทางโซนนี้แล้วก็ลงแล้วมันเปลี่ยนไปอ่ะมันไม่มีกองขยะ ข้างหมอชิดเดิมที่ต้องเลี้ยวเข้าไปแล้วเอาของไปซ่อนก่อนที่จะเลี้ยวเข้าคอนเสิร์ตมัน
เมื่อก่อนตรงนี้ยังไม่มีเป็นโล่งๆโล่งๆเลย เออนี่จะเดินเรียงแถวเรียงเข้าไปนี่เลยใครมีหัวเข็มขัดต้องมาฝากไว้ฝั่งนี้ เมื่อก่อนตรงนี้ยังไม่มีกำแพง
นึกถึงหนังซีคิงภาคแรกอ่ะไอ้ที่เดินกันออกมาแล้ว
ไอ้ห่าไหนมึงบอกว่างานนี้จะไม่โดนไล่ไงแปง
ไอสัตว์มึงก็ดูดิชนแม่งกวนส้นตีนสุดๆเลยเฮียกูเลยเปิดแม่งซะหน่อย
ไอ้ที่เดินกันออกมาแล้วปะทะกันในซอยนี้แหละนั่นคือในหนังแต่ความเป็นจริงคือซอยนี้แหละ นี่แหละซอยนี้ซอยก่อนจะเข้าเจ็ดสีนะไอ้100 เมตรข้างหน้าคือเข้าเจ็ดสี
แล้วที่ <coughs> ไอ้พงปะทูปะทะกับชื่นจำได้ไหม
น่าจะบริเวณแถวทางเข้า
ทางเข้าแถวนี้แหละ
ทางเข้าทางนี้นะ
จังหวะมาเจอกันตอนซ่อนของมั้งแต่เรายังไม่ซ่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ เขาว่าซ่อนของแล้วเพื่อจะเข้าซอยนี้แล้ว
ใช่
ถ้าจะซ่อนของจริงๆเขาจะเดินไปซ่อนของกันทางนู้นจังหวะ80ลงนี้ มาก็เจอจ้ากันตรงนี้กันใช่ข้างหน้านี่
มาปะทะแถวนี้แหละ แถวนี้แหละ
คือทุกสถาบันมาดูคอนเสิร์ต ก่อนเข้าปุ๊บจะหาทางซ่อนของกัน
อืม
จังหวะนั้นที่ว่าพงประตู80อ่ะที่ว่าฟันประชาชื่นอ่ะ
ไอ้น้อง
คือโชคดีของทางอินที่ว่ายังไม่ทันซ่อนแต่ชื่นเขาของซ่อนของแล้ว
ทางอินอ่ะไม่ได้ซ่อนมายืนตรงนี้
ยังกำลังจะซ่อน
เออก็
แต่มานี่พกกันเต็มมาหมดแหละ
แต่ชื่นเขาว่าถ้าที่บอกถ้าชื่นเขายังไม่ได้ซ่อนเหมือนกันโอ้โห
ก็คงจะเจ็บทั้งคู่แหละ
ไปเดินเดินเดิน บรรยากาศตอนนั้นเดินเมื่อตอนอายุ10 กว่ามาเดินตอนนี้อายุ6
50 50นี่แหละซอยนี่แหละที่ว่าเดินอาชีวะเดินกันเต็มซอยก่อนเข้าเจ็ดสี
49 ใช่เดินมา จะเดินเลี้ยงแถวมานี่เลยเดินเป็นแถวมาเลย
โยกไหมโยกไหมเนี่ยโน่โยกเลยโยกเดินโยกเลยเนี่ย
นี่กูยอมแก่เลยอะเดินกันแบบ
ต้องเรียกความมั่นใจหน่อยไม่ใช่เดินติ่มนี่ตายนะ
ก็เดินยกไหล่กันมาหมดแหละ
แล้วจะมีเด็กพอเข้าปุ๊บจะมีเด็กคนนี้ขวัญใจชีวะของใครของมัน
เข้าไม่ได้
ก่อนที่จะเลี้ยวเข้าซอยนี้ทุกคนส่วนมาก 100% ซ่อนหมดแล้วเพราะว่าถ้าเข้าทางนี้สอหอทั้งนั้น
สหอถ้าใครใส่หัวเข็มขัดมาสหอจะไล่ให้ไปฝากหัวเข็มขัด
แล้วสอหอเขาเล่นแรง
ส่วนมากผม ถ้ามาตรงนี้ผมจะไม่ใส่หัวเข็มขัดผมจะใช้หลอดผูก
<laughs> หัวตรงเนี้ยที่เหมือนกับหัวเข็มขัดหลุดกันเยอะมาก
นี่แหละ
หายส่วนมากหายมาก
มึงหายหรือมึงโดนตบ
หาย ตอนหลังเลยต้องใช้หลอดผูก เพราะว่าไปฝากมาบางทีใครออกก่อนก็เอาไป
เดี๋ยวผมจะจำภาพไปดูมากันในชักแถวเลยนะ ชื่นบูกนกเข้าขอตั้งเขาจะมีล็อกไปเลยพอเดินเข้าไปปุ๊บสอหอจะแยกเลยบูทางนี้ชื่นทางนี้ข้าง จะแยกซ้ายแยกขวา
ถ้าจำเขา ถ้าเข้าวันนี้จำได้บูจะเข้ามาจะเจอบูก่อนเลย
ยังผมเห็นจับต้นมะม่วงนี่อยู่
บู ต้นมะม่วง แต่อินอยู่อย่างนี้
อินอยู่ขวามือเนี่ย
อินอยู่นี้
ถูก
แล้วยังมีรถห้องน้ำ
มุมอินมุมเล็กๆประมาณกันไม่เกิน
ใช่ใช่
40-30 คน
แต่ต้นมะม่วงยังอยู่แล้วถ้าโค่นต้นมะม่วงนี่กูจำไม่ได้เลยนะจำนกพิราบได้ไอ้นง
เวทีก็อยู่ เวทีก็อยู่เนี่ยช่วงตัวอาคารพอดี ช่วงตัวอาคารพอดีเวที
ส่วนตัวกูมาครั้งแรกอะเป็นพวกคาราบาวแต่ไม่ใช่เต็มวงนะเป็นคาราบาวของ
พี่แอดคนเดียว
พี่แอดนะตอนนั้นพี่แอดแยกวงแล้วตอนที่กูมาแรกๆนะแล้วพี่งอเคยมา
มาแต่มาไม่ถึง
ขอ คาราบาวนะไอ้พี่แอดนะ
ใช่ ใช่ใช่มาไม่ถึง
ทำไมมาไม่ถึงอะไปแวะแดกเหล้าที่ไหน
คือก็ขอโทษกันนะไปมหาชัยไปบ้านไปนอนบ้านผมแล้วก็กะจะล่องกลับ มาดูเจ็ดสีจังหวะนั่งเมื่อก่อนมันจะมี85รถ
อ๋อบขสกระทุ่มแบน
บ กส ใช่แล้วเรามาต่อ66
รถสีส้ม ไก่เมากันมากไปนิดนี่ไง
มาต่อ 66
เรามาต่อ
ชื่นปะเนี่ย
เฮ้ย
66ไม่ใช่ต่อ66ก็จะมา ลงแถวบ้านโจ้ บางกระบือ
บากาบือ ไอ้เหี้ย
ก็มาต่อบางกระบือแต่ว่าไปเจอโจทย์ก่อนซึ่งตอนนั้นวันนั้นโจทย์อ่ะก็ขอโทษนะถ้ามันก็เหมือนโจทย์ก็โจร
อ่า
พูดไปเถอะนะไปทำอะไรเขาล่ะ
นะ แต่ก็ขอโทษกันแล้วกันนะ
เล่นของมีค่าเขา
เล่นของมีค่าเอามา
อืม
อืม
จังหวะลงสังฮีมั้งน่าจะสังฮีแหละแล้วมันมีพนิชกรุงเทพยืนกันอยู่เยอะ
อืม แต่ที่เล่นไม่ใช่แผ่นดินกรุงเทพนี่
ไม่ใช่พนิชกรุงเทพแต่ว่ามันยังมี
ต้องรีบบอกต้องรีบกล่าวเดี๋ยว
ก็เอ่ยได้เปล่าไม่รู้นะ
เอาแค่เอาโรงเรียนอะไร
ในสี่คิงนี่แหละ
อ๋อ เล่นอิน <laughs>
ไม่มีเราอินไม่มีค่าหรอกถ้ามึงไปเล่นเนี่ยไม่มีของมีค่าหรอก
เล่นใน
อ่ะ
สี่คิงนี่แหละนั่งก็นั่งรถกันมาแต่พวกผมนั่งอยู่ข้างหลัง
กำลังเราจะเดินทางมาเจ็ดสี
กำลังจะมาดูเจ็ดสีมาดูคาราบาว
ไปเจอโจทย์แล้วก็เล่นของมีค่า
ไปเจอโจทย์
แวะลงไป
เขา
แต่เล่นของมีค่าเขา
ก็คืองานพี่แอดคาราบาวนี่แหละ
งานพี่แอนคาราบาวแต่วันนั้นก็เลยไม่เข้าเพราะว่าไปเล่นของมีค่าเขาไว้
ก็เลยมาไม่ถึงงานคอนเสิร์ต ก็เลยเอาไปแปลงเป็นสินทรัพย์ซะ
ใช่ ก็ มาเล่นตรงบางกระบือก็นั่งรถมาด้วยกันแต่ฟอร์มเนี้ยแหละเขาขึ้นมาคนเดียวขึ้นมากับแฟนเขา
เอ้ามากูหญิง
เขามากับแฟนเขาแหละ
ไม่เล่น
โอ้อย่าไปเหลือเลย
เก่งจริงนะสตรีเด็กคนชรา
ก็ไม่สู้ไงผมชอบ
เหี้ย
ขอโทษที
แล้วรู้ได้ไงเป็นโรงเรียนโจทย์
ก็ ตากระเป๋า
อ๋อใส่เสื้อช็อปมาเลย
ใช่แต่ไม่ใช่เสื้อช็อปแต่เป็นสัญลักษณ์ตากระเป๋า
มีโลโก้
อ๋อ
มีโลโก้เขา
อะไร
อืม
มาบางกระบือเนี่ย เขาก็คงจะมารวมกับแก๊งเขาแหละแต่ว่า
ก็คงจะตั้งใจจะมาที่คอนเสิร์ตเหมือนกัน
ใช่ใช่แต่เขาคงจะไปรวมกับแก๊งเขาแต่ว่าไปไม่ถึงเจอ
เจอเราซะก่อนไอ้พวกชั่ว
ใช่ เพราะผมนั่งจากมหาชัยมาก่อน
โอ้โห
อืม
ทีแรกเจอคือพาณิชย์กรุงเทพเขายืนรวมกับพาณิชย์กรุงเทพ
อ๋อ
ก็20-30 คนเรา
ก็คงจะตั้งเป้าหมายจะมาที่เจ็ดสีนี่แหละ
พาณิชย์กรุงเทพเขาก็คงจะมาเจ็ดสีแต่ว่าเขารวมกับอยู่กับพาณิชย์กรุงเทพ เราโอ้โหหายแล้วอยู่กัน20-30 คนวันนั้นเรามีอยู่กัน 5-6 คน
วันนั้นเขา20-30เรากี่คนนะตอนนั้น
มีอยู่ 5-6 คน
5-6 คนอ่ะ
แต่โรงเรียนหลักโจทย์หลักอยู่เขามีแค่คนเดียว
อ๋อโจทย์หลักมีแค่คนเดียวเขาอยู่ใน
ปนอยู่ในพาณิชย์กรุงเทพ
แต่เขาอยู่ในกลุ่มพาณิชย์กรุงเทพ
พอเขาแยกออกมา
เขา
ทำไง
66มาเขาก็ขึ้น 66
อ่า
โอ้
เราก็ยังไม่ทำอะไรเราก็นั่งเฉยเราก็นั่ง
ไม่รู้ก็บ้าแล้วขึ้น66 พาณิชย์ดำเนินมั้ง
เนี่ย
<laughs> ต่อขอโทษ
เรา ก็เฉยๆเราก็นิ่งๆเฉยๆก่อนเพราะว่าอย่าไปถึงบางกระบือนี่จะเป็นบาน
ครับ
มือบานพวกอะไรอยู่เงี้ยเราก็
ใจใน
เล่นเขา แต่คราวนี้ เล่นนี้ท่าไหน ติดไม้ติดมือมามี ประมาณบาทสามหลึง
บาทซ้ำเลย
บาทสามหลึง
ในสี่คิงอ่ะฟังกันอ่ะเข้าใจกันอ่ะเพราะไม่ต่างกันหรอกเคยทำกันทั้งนั้นแหละเข้าใจใช่ไหมครับไม่ได้ตั้งใจติดไม้
เออ
ก็เหมือนตบของเข้ามาแหละ
ติดมือ
บาทสามหลึง
อ่ะโอเคแล้ว อ่ะเขายกเขา
ก็เลยไม่ ได้เข้ามาดูเจ็ดสีวันนั้น
อ๋อพอได้บาทสามลึงนั้นทำไง
ก็ไปเมาไง
ไปสนุกดีกว่าเป็นกุ๊กกุ๊กไม่มาแล้ว
ก็เลยไม่มาเลย
เต็มคาราเบลดิบาทนึงเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่มา โอ้สมัยก่อนบา
โอ้โห โอ
ทนี่โอ้โห
้ เต็มตีนเลยเพื่อเที่ยวกันเทเพเลยมึงได้คืนสองคืนอ่ะอ่ะเล่าสนุกสนุกการแต่เป็นเรื่องจริง
อ่ะ รู้สึกไงบ้างวันนี้พี่เงาะรู้สึกมาเดินที่นี่รู้สึกไงบ้าง
พอมามันนั้นเป็นความหลังอะ
อืม
ความหลังที่ดีไม่ดี
อ่ะ
ใช่
ไอ้โหน่งอ่ะ
ที่ผมเพิ่งพูดเมื่อกี้นะไอ้ที่ผมเดินเข้า74ครั้งแรกในชีวิตแล้วตาโตเนี่ยวันนี้ดูดิ
ประตูยังอยู่นะประตูเดิมนะ
ตู้
ทาสีใหม่
เออ ก็
<laughs> ใช่เปล่า
แต่ต้นมะม่วงนี่อึดมาก
เออต้นมะม่วง
30 ปี
30 กว่าปี
โอ้ยต้นมะม่วงอยู่ได้ยาว
เฮ้ยวันนั้นกูเดินอย่างนี้เลยนะ
ใช่เหรอต้องมือกุมไข่ด้วย
เดินอย่างกลางเลยนะพอเปิด พอซอยครับ โอ้โห
ข้างในเอง
เดินมานี่
อารมณ์แม่งเปลี่ยนเลย
ตอนเดินมานี่กำแพง
กูนึกถึงพ่อถึงแม่เลยกูจะรอดไหมวะเนี่ย
นี่ยังไม่เห็นบูฝั่งนี้เดินพ้นกำแพงเปิดกระปู เดินเข้าไปโอ้โหชิบหายเป็นร้อย หันไปดูพวกโอ้โห
เนี่ยซอยเล็กๆคุณคิดดูเนี่ย ไอที่เอาแค่สี่สถาบันออกมาเนี่ยแล้วเต็มซอยกันออกมาเนี่ยโอ้โหคิดเอาเหอะ
อืม
คุณคิดเอาคุณดูเนี่ยเอาแบบคุณคิดเอาเนี่ย ดูเนี่ยเอาของไปที่เนี่ยแล้วออกกันมาแบบ
ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นสนามเทนนิสไหมเหรอ
ไม่ตรงนี้เป็นเลนที่โล่งสามทิศอยู่นี่อันนี้อยู่ขวามือนี่
เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้
ใช่ตรงนี้ที่โล่งตรงนี้มันเป็น
เป็นสนามเทนนิส
หญ้าๆไม่เหรอ เออเว้ยสามทิศอยู่ฝั่งไหนวะ
ตรงนี้สนามเทนนิสอยู่ตรงนี้
กูว่ามันตรงนี้ไม่ใช่เหรอตรงนี้ยังอยู่เลย
ตรงนี้นะ ไม่เป็นไร
ข้างหลังตึกเนี่ยจะเป็นสนามเทนนิส
ไม่
แต่มันต่อยหลังห้องน้ำนี่นะห้องน้ำอยู่นี่ห้องน้ำอยู่นี่
ห้องน้ำอยู่นี่ตรงนี้ข้างหลังเนี่ยจะเป็นสนามเทนนิส
เหรอกูจำไม่ได้แล้ว
ตรงตึกข้างหลังเนี่ยมันไม่มีอะไรจะเป็นห้องน้ำเทนนิสอยู่หน้า
เฮ้ยแต่ตึก ห้องน้ำรู้สนามนี้อยู่ ไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน
ตรงนี้นะมันแก่กันแล้วไง
มันจำไม่ได้หรอก
สนามเทนนิสอยู่ข้างหน้า
โยน
ไปแง้มดูดิมึงเดินไป
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวโดนตำรวจจับ
มึง บ้าเราไม่ได้ขโมย
วันนั้นน่ะพอคอนเสิร์ตเลิกสี่คิงอ่ะเต็มซอยเนี้ยเอาง่ายๆจบ
แล้วเต้นตอนนั้นเต้นไหม
ฮะ
ยุคนั้นเต้นไหมพี่หนองหนองเต้นไหมเต้นไงเต้นไงนี่คนยุค90เต้นไง
ต้องเต้น
เต้นระวัง
ระวัง วันนี้เราจะไปเต้นกันแบบว่าสนุกไม่ต้องระแวง
<laughs>
นี่เลยที่ผมอยากพูด
พี่เงาะเต้นนะระวังไหม
ไม่เต้นผมจะหันซ้ายหันขวา ระวังระแวง
ระวังนะ
ระแวง
ระแวง
ถึงณปัจจุบันเลยนะ
ยังระแวงเลย
เสียบุคลิกไปเลยอ่ะ
จริงกูไม่เถียง
อ่ะไป
อ่ะ
มารื้อฟื้นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะย้อนวันวานให้กับ
ครับ
ลานเพลิน7 สี
ลานเพลิน7 สีในยุคอาชีวะ90ที่เขาเรียกว่าลานประลองยุทธ
โอเคไป แค่นี้แหละคอนเทนต์สวัสดีครับพี่เงาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นิ้งโหน่งขอบคุณมากครับ ไปเสาวรีต่อดีกว่า
What Two, 1, 2, 3, go! มีผู้คนมากมายพากันลุมล้อมเธอ และฉันก็คงเช่นกันก็แค่เพียงได้เจอ มีหัวใจหนึ่งดวงที่จะมอบให้เธอ